ครับสอนการใช้งานตู้เซฟ Pilot นะครับ รุ่น sae-dc20 นะครับ ตัวนี้นะครับ กุญแจมีปัญหานะครับไขไม่ได้นะครับ ตัวนี้ได้ทำการเปลี่ยนกุญแจเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ มาเช็คดูนะครับ เช็คระบบดู ตัวนี้ผมตั้งไว้ 1 2 3 4 นะครับ กดสี่เหลี่ยมนะครับ พอ Open ก็เปิด นะครับ ด้านในนะครับก็จะมีนะครับที่ใส่ถ่านนะครับ อันนี้ก็คือเป็นปุ่ม รีเซ็ตนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนนะครับ เราก็มากดตรงนี้นะครับ กดสีเขียวมันจะดังติ๊ดๆอันนี้ฮะเราก็จะมาตั้งรหัสใหม่ นะตอนนี้ผมจะลองตั้งเป็น 1 2 3 4 5 6 นะครับ จากนั้นเรากดสี่เหลี่ยมยืนยัน มันจะขึ้น C1 in เท่านั้นแหละครับตอนนี้เรามาลอง กดสี่เหลี่ยม แค่นี้ฮะ Open ก็เปิด นะครับ ในกรณีที่เราแบตเตอรี่หมดนะครับ หรือว่าเราลืมรหัสเราก็ใช้กุญแจฉุกเฉินนะฮะที่เราทำขึ้นมาใหม่ตัวนี้ครับบิดมาทางขวาแค่นี้เองครับ แล้วก็
ครับสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานตู้เซฟครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Kingdom Pilot นะครับ Leeco Taiyo Chubb Wingsun President Demo Sure นะครับ ตู้เซฟเปิดไม่ออกนะฮะลืมรหัสกุญแจหายหรือแบตเตอรี่หมดนะฮะหรือว่าจะสอบถามเกี่ยวกับการตั้งรหัสนะฮะทั้งระบบหมุนระบบดิจิตอลนะครับเราก็ยินดีให้คำปรึกษา หรือโทรมาสอบถามโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆนะฮะข้อมูลตู้เซฟที่ลูกค้าสนใจนะฮะติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ 0897885858 ครับ หรือทางไลน์ครับ ID Line พิมพ์คำว่า Safe House นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องทาง YouTube นะครับคลินิกตู้เซฟโดยช่างเฮงนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่มีประโยชน์นะครับ เกี่ยวกับการใช้งาน ตู้เซฟได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ